สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการสมัครโปรโมชั่น Internet แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของทางด้านเครือข่าย Ais ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการสมัคร Internet แบบไม่อั้นและไม่ลดสปีดของทางด้านเครือข่าย Dtac กับ Truemove กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ใช้ระบบเครือข่าย Dtac และ Truemove S อยู่นะครับ สามารถสมัครนะครับ Internet ความเร็ว สอง เมก สี่ เมก และความเร็ว สิบ เมก พร้อมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถูกสุดเดือนละเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมวิธีการสมัครอย่าลืมกดติดตามช่อง กดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆ และมีประโยชน์ที่ผมนำมาลงให้ท่านได้รับชมกันทุกวันและทุกเดือนนะครับสำหรับใครที่ต้องการ รับโทรศัพท์มือถือฟรีเน็ตฟรีพร้อมโทรฟรีอะไรแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงให้คลิปต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ และสำหรับรหัสการ สมัคร Internet แบบไม่อั้น ความเร็ว สอง เมก สี่ เมก สิบ เมก พร้อมโทรฟรีทุกค่าย สมัครถูกสุดเดือนละ ห้าสิบ บาทนั้น เราไปติดตามรับชมวิธีการสมัครพร้อมๆกันในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับการสมัครตามที่ผมได้แจ้งไว้ต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทั้งสองเครือข่ายก็คือทางด้านเครือข่าย อ่า Dtac และ Truemove นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม โปรหลักๆนะครับ โปรที่หนึ่งก็คือโปร Internet แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดพร้อมโทรฟรีทุกค่ายนะครับ สอง โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่มีไม่มีโทรฟรีนะครับผม สาม โปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายก็จะมี สาม ตัวเลือกให้ท่านได้ได้สมัครกันนะครับสำหรับการสมัครนั้นนะครับผม การสมัครก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะแนะนำวิธีการสมัครของเครือข่าย Dtac ก่อนละกัน การสมัครของเครือข่าย Dtac เป็นการสมัครแบบวิธีที่หนึ่งนะครับ เป็นโปรโมชั่น Internet ไม่อั้นไม่ลดสปีดพร้อมโทรฟรีทุกค่าย ความเร็ว สอง เมก ย้ำนะครับตัวนี้ สอง เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติ นะครับ อ่า ทุกครั้งเนี่ยก็คือใช้งาน สามสิบ วันก่อนนะครับผมก็คือต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วัน ใช้งานได้นาน หก เดือนเต็มนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับชำระเงินเพียงแค่เดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น ในส่วนของรหัสการกดสมัครนะครับผมก็ตามนี้นะครับก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่ห้าศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ อันนี้ก็คือการสมัครแบบที่หนึ่ง ในส่วนของการเติมเงินแล้วต่ออายุอัตโนมัติเนี่ยก็คือว่าสมมติท่านสมัครวันที่หนึ่ง ย้ำนะครับสมัครวันที่หนึ่งสมมุติเฉยๆนะครับสมัครวันที่หนึ่งเนี่ยโปรโมชั่นของท่านก็จะสิ้นสุดลงประมาณวันที่สามสิบให้ท่านเติมเงินสะสมตลอดทั้งเดือนเนี่ย ให้ครบจำนวน สองร้อย บาทสำหรับโปรนี้เท่านั้นนะครับ ให้ครบจำนวน สองร้อย บาทก่อนถึงวันที่ สามสิบ สัก สองถึงสาม วัน เพื่อให้วันที่ สามสิบ ระบบจะได้ตัดเงินของท่านเพื่อไปต่อโปรได้ แต่ถ้าท่านลืมเติมเงินแล้วยอดเงินไม่เพียงพอก็จะไม่สามารถต่อโปรโมชั่นและใช้งานโปรโมชั่นนี้ได้อีกต่อไปนะครับ อันนี้คืออความเร็ว สอง เมกเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นความเร็ว การสมัครโปรโมชั่น แบบที่หนึ่งเช่นเดียวกัน แต่เป็นความเร็ว สี่ เมกนะครับ เป็นโปรไม่อั้นไม่ลดสปีดโทรฟรีทุกเครือข่าย ความเร็ว สี่ เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน เป็นโปรโมชั่นของทางด้านเครือข่าย Dtac ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันเช่นเดียวกัน ใช้งานได้นานสูงสุด หก เดือนนะครับ โปรโมชั่นนี้ให้ท่านเติมเงินเข้าไปและสมัครนะครับผมก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และอย่าลืมนะครับ ต้องเติมเงินสะสมให้ครบ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินาน หก เดือน รหัสกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ตามด้วย สี่ห้าหนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสมัครแบบที่หนึ่งอีกเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้จะเป็นโปรโมชั่น Internet แบบไม่อั้นและไม่ลดสปีดของทางด้านเครือข่าย Dtac พร้อมโทรฟรีทุกเครือข่าย ตัวนี้จะเป็นความเร็ว สิบ เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วัน ใช้งานได้นาน หก เดือนเต็มนะครับ เดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รหัสกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสี่ห้าสอง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ ใครที่สนใจสมัครตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สอง เมก สี่ เมก และ สิบ เมก พร้อมโทรฟรีทุกค่ายของ Dtac ก็กดรหัสสมัครตามที่ผมได้แจ้งไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น วิธีการสมัครนะครับผม Internet แบบไม่อั้นและไม่ลดสปีดของทางด้านเครือข่าย Dtac แต่โปรโมชั่นนี้จะเป็นการสมัครแบบที่สอง นั่นก็คือ โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด และไม่มีโทรฟรีโปรแบบนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ ก็จะต่างกันแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งจะมีโทรฟรี โปรโมชั่นแบบที่สองไม่มีโทรฟรีนะครับ ความเร็วในการสมัคร สอง เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันใช้งานได้นาน หก เดือน การต่ออายุก็เหมือนกับรูปแบบที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผม โปรนี้นะครับจะถูกกว่าแบบที่หนึ่ง เพราะว่าไม่มีโทรฟรีดังนั้นนะครับ ความเร็ว สอง เมก ท่านจ่ายเพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับคนที่บอกว่าไม่ค่อยได้โทรเท่าไหร่นะครับ โปรนี้ก็เหมาะสมกับตัวท่านนะครับผม และรหัสสมัครโปรนี้นะครับ ก็กดไปที่เบอร์ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองสองห้าสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นรูปแบบการสมัคร แบบที่สองนะครับผมแบบที่สองสำหรับ โปรโมชั่นความเร็ว สี่ เมกนะครับ การสมัครในรูปแบบที่สองนะครับ เป็นโปร Internet ไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่มีโทรฟรีนะครับ ความเร็ว สี่ เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วันของทางด้านเครือข่าย Dtac ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันใช้งานได้นาน หก เดือนนะครับ เดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ จะถูกกว่ารูปแบบที่หนึ่งนะครับผม รหัสกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้ หนึ่งสี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนำเสนอโปรโมชั่น Dtac อยู่นะครับผม เดี๋ยว Truemove ก็จะต่อจากนี้ไปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสมัครในรูปแบบที่สองนะครับ เป็นโปรโมชั่น Internet ไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่มีโทรฟรี ความเร็ว สิบ เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ทุก สามสิบ วันใช้งานได้นานสูงสุด หก เดือน โปรโมชั่นนี้นะครับ เติมเงินเข้าไปเพียงแค่เดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้น แต่อย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นต่ออายุอัตโนมัติ ดังนั้นจะต้องเติมเงินสะสมให้ครบก่อนวันถึงตัดโปรนะครับ ถ้าเกินก็จะไม่สามารถต่อโปรได้ แล้วก็จะไม่สามารถใช้งาน Internet ได้นะครับ ทั้งรูปแบบที่หนึ่งและรูปแบบที่สอง สำหรับโปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่มีโทรฟรีความเร็ว สิบ เมก รหัสกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าหนึ่งเจ็ดสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก และนี่ก็เป็น รูปแบบที่หนึ่งและรูปแบบที่สองของการสมัครเน็ตนะครับ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นโทรโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด พร้อมโทรฟรีทุกคาทุกเครือข่าย แต่รูปแบบที่สองเนี่ยจะเป็นโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แต่จะไม่มีโทรฟรีนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือราคาจะถูกกันไปตามที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับ ต่อไปจะเป็นการสมัคร Internet นะครับของทางด้านเครือข่าย Truemove S กันบ้าง ซึ่งโปรโมชั่นของทางด้านเครือข่าย Truemove S ก็จะมีการสมัครคล้ายๆกับเครือข่าย Dtac นะครับผม นั่นก็คือการสมัครในรูปแบบที่หนึ่ง โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดโทรฟรีทุกเครือข่าย ความเร็ว สอง เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันใช้งานได้นาน หก เดือน ก็คือ เดือนแรกสมมุติท่านสมัครวันที่หนึ่ง สมมุตินะครับผม อ่า วันที่ สามสิบ โปรโมชั่นนี้จะต้องต่ออายุท่านจะต้องเติมเงินสะสมให้ครบ โปรนี้ก็คือความเร็ว สอง เมก จะต้องเติมเงินสะสมให้ครบ สองร้อย บาทก่อนถึงวันที่ สามสิบ สัก สองถึงสาม วันนะครับผม แต่ถ้าเกินไปแล้วท่านก็จะไม่สามารถสมัครโปรนี้ได้อีกต่อไป เพราะว่าระบบตัดเงินท่านไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โปรนี้ใช้งานได้นาน หก เดือนเต็มนะครับ เติมเงินเข้าไปเดือนละ สองร้อย บาท รหัสกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ต่อไปจะเป็นการสมัคร Internet ไม่อั้นและไม่ลดสปีดพร้อมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ เป็นรูปแบบที่หนึ่งความเร็ว สี่ เมกของทางด้านเครือข่าย Truemove S ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันใช้งานได้นาน หก เดือน การสมัครเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน รหัสกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดศูนย์สองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น การสมัครในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ เป็นโปรโมชั่น Internet ไม่อั้นไม่ลดสปีดโทรฟรีทุกเครือข่าย ความเร็ว สิบ เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันใช้งานได้นาน หก เดือน โปรโมชั่นนี้นะครับ ท่านจะต้องเติมเงินหรือสมัครครั้งแรก สามร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปนะครับ ท่านก็ต้องเติมเงินสะสมไว้เดือนละ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก่อนถึงวันตัดโปร รหัสกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าแปดศูนย์สามสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสมัครในรูปแบบที่สองกันบ้างนะครับสำหรับเครือข่าย Truemove S เป็นโปรโมชั่น Internet ไม่อั้นไม่ลดสปีด โปรโมชั่นนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ ความเร็วตัวนี้ผมลืมเขียนให้นะครับอ่ะผมเขียนให้ก็แล้วกันนะความเร็วสองเมกนะครับผมใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันใช้งานได้นาน หก เดือน ก็เหมือนกันนะครับ จะต้องเติมเงินสะสมเข้าไปให้ครบก่อนถึงวันต่อโปรนะครับ สมมุติสมัครวันที่หนึ่ง ต่อโปรวันที่ สามสิบ ก็จะต้องเติมเงินสะสมเข้าไปให้ครบก่อนถึงวันต่อโปรสัก สองถึงสาม วันนะครับ เพื่อให้ระบบวันตัดโปรหรือต่อโปรจะได้มีเงินเพื่อไปต่อโปรโมชั่นให้ท่านนาน หก เดือนเต็มนะครับ โปรโมชั่นนี้ความเร็ว สอง เมก ท่านจะต้องเติมเงินสะสมหรือสมัครครั้งแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รหัสกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสมัคร Internet แบบที่สองของทางด้านเครือข่าย Truemove S เป็นโปรโมชั่น Internet ไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่มีโทรฟรี ความเร็ว สี่ เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วันใช้งานได้นาน หก เดือน เดือนละ สองร้อย บาท รหัสกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ต่อไปจะเป็นการสมัคร Internet แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ไม่มีโทรฟรีของทางด้านเครือข่าย Truemove S เป็นความเร็ว สิบ เมก ใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติทุก สามสิบ วัน ใช้งานได้นาน หก เดือน สมัครเดือนละ สามร้อย บาทนะครับผม อย่าลืมนะครับ โปรโมชั่นในรูปแบบที่หนึ่งอ่ะรูปแบบที่หนึ่งกับรูปแบบที่สองคืออะไรครับผม ก็คือตรงเนี้ยที่ผมบอกไปนะก็คือรูปแบบที่สองตรงเนี้ยนะ แต่รูปแบบที่หนึ่งอ่ะสรุปง่ายๆใหม่ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ Dtac กับ True เนี่ยแตกต่างกันก็คือว่ารูปแบบที่หนึ่งทั้ง True และ Dtac ราคานะครับจะแพงกว่าเพราะว่ามีโทรฟรี แต่ถ้ารูปแบบที่สองไม่ว่าจะเป็น Dtac หรือ Truemove X ก็ตามแต่ราคาก็จะถูกกว่าเพราะว่าไม่มีโทรฟรีนั่นเองนะครับ การสมัครก็แล้วแต่ตัวท่านเลยว่าท่านชอบอะไรสำหรับรูปแบบที่สองของโปรโมชั่น Truemove S นะครับเครือข่าย Truemove S เนี่ยความเร็ว สิบ เมกเนี่ยจ่ายเดือนละ สามร้อย นะครับ รหัสกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าเจ็ดแปดสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสมัคร ในรูปแบบที่สามนะครับ ในรูปแบบที่สามนี้ผมขอรวบยอดมาไว้ในหน้าจอเดียวกันเลยเนาะเพราะว่าอ่าก็ข้อมูลก็ไม่เยอะอะไรมากนะครับผมก็คือการสมัครในรูปแบบที่สามไม่ว่าจะเป็นของเครือข่าย Dtac และ Truemove S นะครับ เป็นโปรโมชั่นโทรฟรี ไม่อั้นทุกเครือข่ายหรือทุกค่ายนั่นเองนะครับ โทรได้นานครั้งละ สิบห้า นาทีใช้งานได้นานครั้งละ สามสิบ วัน โปรโมชั่นนี้ถ้าท่านสมัครนะครับ จะต้องเติมเงินเข้าไป ห้าสิบ บาทก่อนการสมัคร ต่อ หนึ่ง เดือนนะครับผม การสมัครของทางด้านเครือข่าย Dtac รหัสกดสมัคร โปรโมชั่นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย รหัสกดสมัครดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกสำหรับเครือข่าย Truemove S โปรโมชั่น โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย รหัสกดสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสี่เก้าห้าสามสี่เหลี่ยมโทรออกอย่าลืมนะครับ รูปแบบที่สามจะไม่มี Internet ให้จะมีเฉพาะโทรฟรีเท่านั้นสำหรับใครที่กำลังติดตามรับชมอยู่และได้สมัคร Internet ไปแล้วนะครับผมและต้องการซื้อแพ็กเกจเสริมโทรฟรีก็กดรหัสสมัครนี้กันได้นะครับสำหรับใครที่ ใช้ซิมมานานๆแล้วเนี่ยก็ ถ้ามีเขาเรียกอะไรนะถ้ามีโปรโมชั่นเน็ตแล้วก็ลองกดสมัครรหัสนี้กันได้นะครับโปรโมชั่นที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นโปรโมชั่น ของระบบเครือข่าย Dtac และ Truemove S เป็นโปรโมชั่นเปิดซิมใหม่ การเปิดซิมใหม่หมายความว่าอย่างไรครับก็คือไปซื้อซิมใหม่ที่ศูนย์บริการร้านค้าตามตู้หรือเซเว่นก็ได้นะครับเปิดซิมใหม่มาไม่เกินเจ็ดวันที่สำคัญที่สุดจะต้องลงทะเบียน ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เติมเงินสะสมเข้าไปตามที่ผมแจ้งเข้าไปแล้วก็ท่านจะสมัครโปรโมชั่นไหนรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองรูปแบบที่สามท่านสนใจสมัครโปรโมชั่นไหนก็กดรหัสสมัครไปตามที่ผมแจ้งไว้นะครับอย่าลืมเติมเงิน ก่อนนะครับแล้วค่อยสมัครแต่ก่อนจะสมัครนั้นอย่าลืมปิดเน็ตก่อนนะครับถ้าท่านลืมปิดเน็ตนะครับระบบอาจจะกินเงินท่านไป ท่านก็ จะทำให้ท่านเนี่ยเงินไม่เพียงพอต่อการสมัครอย่าลืมนะครับโปรนี้เป็นโปรโมชั่นเปิดซิมใหม่ของทางด้านเครือข่าย Dtac และ Truemove S เปิดซิมใหม่นี้หมายความว่าจะต้องเปิดซิมใหม่มาไม่เกินเจ็ดวันและสำหรับใครที่ใช้ซิมเก่าอยู่ต้องการทดลองสมัครก็เชิญทดลองกดสมัครกันได้นะครับเผื่อจะสมัครได้อย่างไรแล้วผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการรับโทรศัพท์มือถือฟรีโปรโมชั่นซื้อโทรศัพท์มือถือราคาถูกเน็ตฟรีโทรฟรีให้ท่านได้รับชมอย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ